เฉพาะอบูซัรหรือไม่ใช่เฉพาะซัลมาน ทุกยุคทุกสมัย สาวกของอาลีอิบนีอบีตอเลบในรูปลักษณะนี้มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยพี่น้อง ยุคสมัยของเราก็มีสิ่งเหล่านี้ ในสมัยสงครามอิรักอิหร่าน บรรดาบุคคลที่ใกล้ชิดบรรดาบุคคลที่ รับใช้ท่านอิหม่ามโคมินีริซวานุลลอฮ์ตาลาอะลัยฮิ ว่าเมื่อสงครามเริ่มขึ้น เมื่อบรรดาลูกหลานของประชาชนส่งเข้าสู่สนามรบ อิหม่ามโคมินีได้สั่งบุคคลในครอบครัวว่าท่านไม่กินอาหารในที่ทำในครัว ของท่านแต่ว่าท่านไม่บังคับคนอื่น ลูกๆเมียภรรยากินไปท่าน ขอกินอาหารชนิดเดียวกับ ที่บรรดาลูกหลานชาวอิหร่าน ที่กินในสนามรบ จนกระทั่งสงครามสิ้นสุด คืออาหารแพ็คที่แพ็คส่งไปยังสนามรบก็จะแพ็คไว้ชุดหนึ่งให้กับท่านอิหม่ามโคมินีริซวานุลลอฮ์ตาลาอะลัย คือสิ่งที่อาลีอิบนีอบีตอเลบทำเป็นแบบอย่าง สิ่งที่อัมมาร์บินยาซิดสิ่งที่บรรดาอัครสาวกของอาลีของรอซูลุลลอฮ์ทำ คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องทำ นั้นถ้าถามว่าทำไมอิหม่ามโคมินี ริซวานุลลอฮ์ตาลาอะลัยจึงมีเกียรติ เพราะอิหม่ามโคมินีมีตักวามากกว่าคนอื่นในยุคสมัยของท่านนี่เรายกแค่หนึ่งตัวอย่าง หนึ่งตัวอย่างว่ามันมี ตัวอย่างในลักษณะเหล่านี้ อายะตุลลอฮ์คามาเนอียืนยันเป็นจำนวนมากพี่น้อง หลายหลายเหตุการณ์ เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดท่านมีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิด ได้เล่าให้ฟังทั้งน้ำตา เมื่อมีบุคคล ชั่วร้ายบุคคลโง่เขลา ต่อต้านอายะตุลลอฮ์คามาเนอี เพื่อนบ้านคนนี้ได้เล่าบอกให้ฟังว่าต่อต้านทำไม นี่แหละคือการปกครองของอาลีอิบนีอบีตอเลบ นี่แหละตัวแทนของอาลีอิบนีอบีตอเลบ ได้เล่าให้ฟังว่าวันหนึ่ง อายะตุลลอฮ์คามานีได้ส่ง ลูกชายของท่านที่ยังเล็กไปยืม เนยแข็งจากเพื่อนบ้านเนยแข็งเนยแข็งเนยแข็งอิหร่านกินเนยแข็งเนยเค็มเค็มเนยแข็งกินกับโรตีเผา ตกใจว่าทำไมไปยืมบอกว่าวันนี้มีแขกมาแล้วก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่ที่บ้านยืมก่อน เดี๋ยวได้แล้วก็ค่อยเอามาคืน ในขณะที่ ดำรงตำแหน่งวะลียุลฟะกีฮ์ ในขณะที่ดำรงตำแหน่งวะลียุลฟะกีฮ์ เล่าให้ฟังทั้งน้ำตา เมื่อเห็นบุคคลเหล่านี้บอกรำลึกถึงฮุกมัตของอาลีอิบนุอบีตอเลบ โรงพยาบาลหนึ่งในกรุงเตหะรานนะครับโรงพยาบาลหนึ่งในกรุงเตหะราน มีคน เข้าคิวยาวเป็นอย่างมากเพื่อที่จะมาตรวจ ก็เกิดยืนยัน นะเข้าคิวก็ตรวจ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 ชื่อส่งบัตรประชาชนเข้าคิวส่งบัตรประชาชน คนที่70คนที่80ที่เข้าคิวแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนให้กับพนักงานของโรงพยาบาล ปรากฏว่าเป็นภรรยาของท่าน รอบัตซีดอาลีคาเมเนอี ตกใจกันหมดทั้งโรงพยาบาลว่าทำไม ไม่บอกเราก่อนทำไมไม่แจ้งก่อนทำไมมาเข้าคิวทำไมมาทำอย่างนี้ ภรรยาของท่านรอคาเมเนอีบอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์สามีของฉันไม่อนุญาต ให้ใช้สิทธิ์ใดๆในการเป็น ผู้นำและละเมิดสิทธิของประชาชน ใครมาก่อนคนนั้นก็ต้องได้คิวก่อน กลัวว่าในวันกิยามะฮ์ไม่รู้จะไปตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอย่างไร การเป็นภรรยาของผู้นำสูงสุด ไม่ได้เป็นใบเบิกทางว่าจะต้องลัดคิว นี่คือความหมายของคำว่าวิถีชีวิตที่ยำเกรงอิมามุลมุตตะกีนอาลีคืออิหม่ามของคนแบบนี้ นี่เราเล่าให้ฟังไอ้นี่เรื่องแบบนี้มันสูงสำหรับเรา ไอ้เราตักวาในพื้นฐานอย่าได้มองข้ามอย่าได้ ผิดพลาด พฤติกรรมในชีวิตของเราทั่วๆไปก่อนเถิด เราอย่าละเมิดสังคมเราอย่าลืมคนจน เป็นภรรยาต้องเป็นภรรยาที่ ยำเกรงต่ออัลเลาะห์เป็นสามีต้องเป็นสามีที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์เพราะอาลีอิบนุอบีตอเลบแสดงแบบเพื่อให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาในโลก เพื่อให้ชีอะห์ของท่านได้แสดงแบบขึ้นมา และเมื่อชีอะห์ของท่านได้แสดงแบบอันนี้แหละ มวลมนุษยชาติจะได้เตรียมความพร้อมในการที่จะรู้จัก รัฐบาลของมหดีอะลัยฮิสสลามที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะเป็นแบบนี้เราไม่สามารถที่จะแสดงแบบนี้ได้เราไม่ต้องไปโฆษณารัฐบาลอิหม่ามมะฮดี เพราะรัฐบาลของอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามคือรัฐบาลแบบนี้ รัฐบาลอิหม่ามมะฮดีไม่ใช่รัฐบาลแรมโบ้ ไม่ใช่จะมาฆ่าฟันจะมา รบราฆ่าฟันเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ รัฐบาลของอิหม่ามมะฮดีคืออิหม่ามมะฮดีจะเอาคนแบบนี้มาปกครองมนุษยชาติ อิมามมะฮดีต้องการที่จะให้มีคนแบบนี้ต้องการให้มีคนแบบอัมมาร์บินยาซิดคนที่รับใช้ อุทิศชีวิตอุทิศในต่ออิสลามตั้งแต่วัยเด็กจนถึงอายุ90ปีเป็นชะฮีดในสนามรบ รัฐบาลของอิหม่ามมะฮดีต้องการคนแบบมาลิกอัชตัร มาลิกอัชตัรขณะที่เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ พวกเราอาจจะเคยฟังเมื่อเดินมาเพื่อที่จะไปหาท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามเข้ามาในกูฟะห์ ถูก พวก อันธพาลข้างถนนของกูฟะห์กวาดขยะใส่ท่าน แล้วก็คนกลุ่มหนึ่งก็หัวเราะกัน มาลิกอัชตัรก็เดินเปลี่ยนเส้นทางจากการที่จะไปหาอิหม่ามอะลีก็ไปที่มัสยิด และบังเอิญมีคนเห็นเหตุการณ์ ก็ได้มาบอกกลุ่มอันธพาลกลุ่มนั้นว่ารู้ไหมเจ้าได้กวาดขยะใส่ใคร พวกนี้ก็พูดพังเพราะว่าไม่รู้บอกว่านั่นแหละคือมาลิกอัชตัร คนกลุ่มนั้นเป็นลมบางคนเป็นลม เพราะมาลิกอัชตัรหนึ่งนักรบที่ยิ่งใหญ่ดาบเป็นมือข้างขวาของท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลาม นั่นคือชีอะห์ของอาลีอิบนุอบีฏอลิบ อิหม่ามมะฮดีต้องการแบบนี้ รัฐบาลโลกที่อิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลาม ที่จะนำเสนอกับมวลมนุษยชาติคือแบบนี้ แบบที่อาลีอะลัยฮิสสลามได้แสดง แบบที่อัครสาวกของท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามได้แสดงแบบ เมื่ออิหม่ามอะลีขึ้นเป็นคอลิฟะห์อิหม่ามอะลีได้แต่งตั้งอุสมานบินฮุเนต หนึ่งในซอฮาบะห์ที่อยู่ในสวนอินทผลัมไม่เคยยุ่งกับใครแต่เป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่มีตักวาที่สุดคนหนึ่ง ลูกของอุสมานบินฮุเนตเมื่อรู้ว่าพ่อได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมือง บัสเราะห์ยุคนั้น ก็วิ่งเข้าไปหาพ่อในสวนบอกว่าฉันได้ข่าวว่าอาลีแต่งตั้งท่านให้เป็น อามีรแห่งบัสเราะห์แล้ว นี่แหละฉันจะได้มีรองเท้าใหม่สักทีลูกบอก นะเพราะว่าลูกชายของอุสมานบิน ฮุเนต ไม่ใส่รองเท้าขาดอยู่ใส่รองเท้าขาด ตัวของอุสมานเองไม่ใส่รองเท้า อุสมานบอกเจ้าเข้าใจผิดแล้ว ถึงแม้ว่าอาลีแต่งตั้งให้ฉันเป็นอามีรแห่งบัสเราะห์ฉันก็จะไม่เปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่ให้กับเจ้า ลูกชายบอกกับพ่อว่ามีด้วยหรือมุญิซาตแบบนี้ ลูกๆบอกมีด้วยหรือมุญิซาตแบบนี้ พ่อถามว่าอะไรมุญิซาต มุกก็คือลูกเจ้าเมืองใส่รองเท้าขาด พ่อบอกว่าในการปกครองของอาลียิบนีอบีตอเลบมุญิซาตมากกว่านี้ก็มี ลูกถามว่ามุญิซาตอะไรมากกว่านี้เจ้าจะได้เห็นอามีรบัสเราะห์ไม่ใส่รองเท้า นี่คือ ฮุกุมัตของอาลียิบนีอบีตอเลบ หมายว่าตำแหน่งผู้นำตำแหน่งอามีรถ้าเราพูดในยุคนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นก็ไม่ทำให้พวกเขาคิดแม้แต่จะเปลี่ยนรองเท้าสักคู่เดียว เพราะเปลี่ยนรองเท้าสักคู่เดียวเพราะตำแหน่งอันนี้ไม่มี อาลีอิบนีอบีตอเลบตอนที่ดำรงตำแหน่ง คอลิฟะห์ คนที่สี่อยู่ที่กูฟะห์ท่านเย็บรองเท้าขาดของท่าน นี่คือแบบฉบับของคำว่าตักวา ตักวาไม่ใช่คำพูดที่ว่าทั่วๆไปคำว่าตักวากลัวเรากลัวแล้วไม่ใช่ ตักวาคือวิถีชีวิตที่สมบูรณ์ของมนุษย์ แล้วเราจึงจะเข้าใจว่า ละกด กัรรัมนาบะนีอาดัมแปลว่าอะไร และเราจะเข้าใจว่าอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮ์ บุคคลที่มีกรอมะนะอัลลอฮ์บุคคลที่ไปปรากฏต่อหน้าอัลลอฮ์วันนั้นและอัลลอฮ์ให้เกียรติพี่น้อง ทำความเข้าใจคำนี้ให้ดี บุคคลที่ไปปรากฏณพระองค์ในวันนั้นและพระองค์ให้เกียรติ อักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม บุคคลที่ไม่ใช่ว่าไปปรากฏแบบกลัวกลัวแล้วไม่ใช่ ไปปรากฏวันนั้นไปปรากฏในฐานะที่ เป็นผู้ที่มีเกียรติเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ให้เกียรติก็คือบุคคลที่มีตักวา แต่ มนุษย์ก็โชคร้าย บุคคลที่นำเสนอสิ่งเหล่านี้ บุคคลที่กำลังจะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ บรรดามนุษยชาติผู้โง่เขลาก็ได้ลุกขึ้นทำลายล้างแน่นอน นะมนุษย์ผู้ชั่วช้ากลัวสิ่งเหล่านี้กลัวแบบฉบับเหล่านี้ กลัวแบบฉบับกลัวการสร้างต้นแบบแบบนี้ให้กับมวลมนุษยชาติ และนั่นคือเหตุผลที่ค่ำคืนนี้อิหม่ามุลมุตตะกีนก็ได้ถูกสังหารในค่ำคืนนี้ ถูกสังหารในมิหรอบถูกสังหารใน ค่ำคืนที่ประเสริฐที่สุดค่ำคืนหนึ่ง ถูกสังหารในท่าที่ประเสริฐที่สุดท่าหนึ่ง ถูกสังหารในขณะที่ก้มลงสุญูดต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดาบที่คมที่สุดดาบที่แพงที่สุด ที่ได้ถูกคัดเลือกมา ยาพิษที่แรงที่สุด ในบางริวายัตว่าดาบราคานับเป็นหมื่น ยาพิษก็ราคานับเป็นหมื่น เอามาอาบดาบนั้นเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจ ว่าต้นแบบแบบฉบับแห่งตักวาจะต้องถูกโค่นลง ในค่ำคืนนี้ และเราก็เห็น เมื่อวิถีชีวิตแห่งการมีตักวา ทั้งที่รู้ ว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นในริวายัตก็กล่าว เมื่อท่านอิมามอะลีอะลัยฮิสสลามได้เดินไปยังมัสยิดในค่ำคืนนี้อิบนุมันจิม ละนะตุลลอฮิอะลัยก็นอนคว่ำทับดาบที่ตัวเองซ่อนเอาไว้ อิมามอะลีได้ใช้เท้าของท่านนั้นเขี่ยและบอกให้ลุกขึ้นอย่านอนในท่านี้ เพราะท่านี้นั้นเป็นท่าของชัยฏอน แต่แล้วท่านก็ไม่ได้สนใจทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านก็ได้ตรงไปที่มิหรอบและทำการละหมาด และเมื่อท่านได้ขึ้นมาจาก สุญูดดาบอันนั้นก็ได้สวน ระหว่างที่ขึ้นมาจากสุญูด ไปยังหน้าผากไปยังกะโหลกของท่าน จนกระทั่งกะโหลกศีรษะของท่านนั้นได้ ร้าวได้แตกออกมา และเสียงร้องของท่านอิมามอะลีอะลัยฮิสสลามในค่ำคืนนี้ก็ได้พิสูจน์ ถึงวิถีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ทันทีที่ดาบอันนั้นถูกฟันลงไปที่ศีรษะ นะครับอิมามอะลีก็ได้บอกว่าฟุซตูวะร็อบบิลกะบะห์ ประสบความสำเร็จแล้ว ขอสาบานด้วยพระผู้อภิบาลแห่งกะบะห์ หลังจากนั้นท่านก็ได้ ถูกหามออกไป กลับไปในบ้านในค่ำคืนนี้ หมอก็ได้มาตรวจบาดแผลของท่านทุกคนก็ สั่นหัว เพราะเฉพาะบาดแผลนั้นก็ ฉกรรจ์เป็นอย่างมาก ประกอบกับพิษ ของดาบ ที่ได้ผสมยาพิษก็ได้วิ่งเข้าไปใน เส้นเลือด ของท่านอิมามอะลี อะลัยฮิสสลาม ในสภาวะเช่นนั้น ซอฮาบะห์จำนวนมากได้ทยอยเข้าไป เยี่ยมเยียน บางคน ได้ออกมา ทั้งน้ำตาแล้วก็บอกว่า ท่านอิมามอะลีอะลัยฮิสสลามนั้นเลือดกำลังจะไหลหมดตัว ตัวของท่านนั้นเหลืองไปหมดทั้งตัว ผ้าที่เอามาพันบาดแผลเป็นผ้าสีเหลือง บางคนได้กล่าวเอาไว้ว่าตัวของท่านผิวของท่านกับผ้าที่พันนั้นไม่สามารถที่จะแยกสีออกจากกันได้ คือเลือด ไหล ออกจากตัวจนสีผิวของร่างกายนั้นเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองและเหลืองถึงขั้นที่ว่าผ้าสีเหลืองที่เอามาพันบาดแผลนั้นแยกไม่ได้ระหว่างสีผ้ากับสีผิวของท่าน ที่เล่าในสภาพนี้นั้นคนที่กำลังอยู่ในสภาพนี้ เมื่อซอฮาบะห์ทยอยเข้าเยี่ยม คนทีละคนจนกระทั่งเกือบถึงคนสุดท้าย อิมามอะลีอะลัยฮิสสลามก็ได้เรียกซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งเข้ามาและทำการวซียะห์สั่งเสีย ทำการวซียะห์สั่งเสีย คนที่อยู่ในสภาวะอันนี้เรียกบรรดาสาวกผู้ใกล้ชิดบรรดาอัครสาวกมาเมื่อบรรดาอัครสาวกได้รวมตัวกัน ท่านอิมามอะลีก็ได้ทำการสั่งเสีย และคำสั่งเสียที่ท่านอิมามอะลีได้สั่งในสภาวะนั้นบอกว่ายังไง อะลัยกุมบิตตักวา โอ้ สหายของฉันทั้งหลาย อะลัยกุมบิตตักวา บนเจ้าเหนือเจ้าจงมีตักวา อะลัยกุมบิตตักวาวันนัซมิฟีอัมริกุมและจงมีระเบียบในการงานของเจ้า ตักวา คือคำสั่งเสีย เกือบจะเป็นคำสั่งเสียสุดท้าย ที่ท่านอิมามอะลีอะลัยฮิสสลามนั้นสั่งเสียกับบรรดาอัครสาวกของท่านว่าอะลัยกุมบิตตักวา เจ้าจงยึดมั่นจงมีตักวาหน้าที่ของเจ้าคือตักวา มนุษย์ไม่มีหน้าที่ใดๆมนุษย์เมื่อจะแสวงหาเกียรติยศจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงรู้ไว้ว่าเกียรติยศของพวกเขาได้มาด้วยวิธีทางเดียวเท่านั้นคือการมีตักวา อิมามุลมุตตะกีนนี่คือหนึ่งในความหมายที่อิมามอะลีอิบนีอบีตอเลบจึงได้รับฉายานามว่าอิมามุลมุตตะกีนอิหม่ามของบรรดา มุตตะกีนทั้งหลายครับ อินชาอัลลอฮ์ในรายละเอียดอื่นๆเราก็ติดตามกันในค่ำคืนที่ 21 ยังมีเนื้อหาอื่นๆอีกวะลาฮาวลาวะลากุวะตะ อิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีมอินชาอัลลอฮ์พี่น้องทุกคนก็ เตรียมตัวนะครับในการที่จะทูลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน